สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาทำคลิปเน้นๆเลยครับสำหรับปัญหาโลกแตกสำหรับนานาที่ถามมาว่า ตัดยางเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมตอบเน้นๆเลย เดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัดยางของผมนะครับผมนี่ เวลาตัดผมจะใส่อย่างนี้เคยสอนไปแล้วนะครับอุปกรณ์ตัวช่วยแล้วก็ใช้ซิวนะครับซิวกับค้อนสเกลเท่าไหร่ก็ตอกตัวนี้ตัดไปพอตัดเสร็จก็จะเป็นท่อนอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูสเกลก่อนนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเป็น สเกลส่วนตัวที่ผมตัดให้ลูกค้านะครับผม มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอธิบายให้ฟังนะครับผมสำหรับปีก roller นะครับผม roller เนี่ยผมจะตัดให้ลูกค้าอยู่ประมาณที่22เซนนะครับผม22ถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยมันแข็งไปครับนะขอยาวกว่านี้ได้ไหมผมก็จะขยับให้24นะครับผมจะขยับหรือลดให้ทีละ2เซนนะครับผมอันนี้คือ step ของผมนะแล้วก็เวลามัดยางผมจะเหลือปลายเชือกนะยาวๆ ให้ลูกค้าไปขมวด ตรงไอ้ที่เกี่ยวปีกนะครับผมให้ลูกค้าขมวดเองจะได้มีช่วงฟรีให้ลูกค้าหน่อยเผื่อลูกค้าอยากได้ตึงอยากได้ ย่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ลูกค้า ขมวดเอานะครับผมปีก roller นะครับตัดอยู่ที่22ถึง24อันนี้ให้ลูกค้านะครับผมแต่ถ้าผมใช้เองนะครับผมส่วนตัวที่ใช้เองที่ยิงปลาประจำจะใช้อยู่ที่18นะครับผมจะตัดอยู่ที่18กับ20นะครับผมแต่หลักๆที่ใช้ประจำคือ18ซึ่งมันแข็งมากนะครับผมใครที่ดึงยางไม่แข็งนี่อย่าทำตามนะครับผมนี่แนะนำก่อนว่า18นี่แข็งมากนะครับผมสำหรับชัก75นะครับผม18ชัก75นะครับผม ชัก75ปีก roller นะครับผมอันนี้คือส่วนตัวนะครับผม18กับ20ส่วนตัดให้ลูกค้าจะตัดอยู่22ถึง24นะครับผมปีก roller โอเคนะครับเน้นๆนะครับส่วนปีกค้างคาวปีกค้างคาว standard ผมจะตัดให้ลูกค้าอยู่ที่16 17ประมาณนี้ครับ16 17ถ้าลูกค้าบอกว่า มันแข็งไปถึงจะขยับให้เป็น18นะครับผมแต่หลักๆจะตัดให้อยู่16 17นะครับผมในปีกค้างคาวนะครับผมสำหรับชัก ตั้งแต่70 70 75นะครับผมแต่ถ้าเป็นชัก80นะครับผมชัก80ก็จะตัดให้18นะครับผม สำหรับปีกค้างคาวโอเคเนาะครับผม ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ปีกค้างคาวนะครับผมก็เลยไม่มีสเกลส่วนตัวอันนี้จะเป็นสเกลที่ตัดให้ลูกค้าเหมือนเดิมปลายยางก็จะ ปล่อยเชือกไว้ให้ยาวๆให้ลูกค้าไปขมวดเองนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปสั้นๆส่วนทำไมถึงต้องตัด22นะครับผมยางที่ขายให้ลูกค้าเนี่ยผม เอามาตัดวันนี้ก็จะผูกให้ลูกค้าเนี่ยมันยาวทั้งเส้นเนี่ย110เซนนะครับผม110เซนพอเราตัด22นะครับผมตัดอย่างเงี้ยมันจะได้ทั้งหมด5ท่อนนะครับผมยางเส้นนึงตัดได้5ท่อนลงตัวเป๊ะเลยนะครับผมหารดู ถ้าเรามี2เส้นลูกค้าซื้อไป2เส้นเงี้ยตัดปุ๊บมันจะได้ทั้งหมด10ท่อน พอผูกออกมาเป็นยางปุ๊บมันจะได้เป็นคู่อย่างนี้ คู่อย่างนี้นะครับผมทั้งหมด5คู่นะครับผมไม่เหลือเศษแม้แต่นิดเดียวครับยางจะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม ส่วนถ้าผมตัดให้ลูกค้า ตัดเป็นปีกค้างคาวนะครับผมตัด17นะครับผม17มันจะได้ทั้งหมด3คู่ก็คือได้ปีกค้างคาว2คู่นะครับผม2คู่ ได้ปีกโรลเลอร์22เนี่ยอีก1คู่นะครับผมมันจะแบ่งได้ทั้งหมด6ชิ้นพอดีนะครับผมถ้าเกิดว่าตัดไปเป็นปีกค้างคาวนะครับผมก็เลยหารสเกลมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้าๆท่านไหนที่อยากได้ยางก็สอบถามมาได้ครับมี2สีนะครับผมที่ผมใช้ประจำคือสีเขียวมิ้นท์อย่างนี้แล้วก็สีเหลืองนะครับผม สีเหลืองนี่จะอ่อนกว่าเขียวมิ้นท์เขียวมิ้นท์นี่จะแข็งกว่านิดหน่อยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เป็นสาระดีๆคลิปสั้นๆนะครับผมสำหรับปัญหาโลกแตกที่นานาถามมาว่าตัดยางเท่าไหร่ส่วนใครที่ขี้เกียจมัดนะครับผมขี้เกียจมัด ดูคลิปแล้วแบบผมไม่มีเวลาหรอกนะขี้เกียจนั่งดูผมอยากให้น้ามัดให้ได้ไหมได้นะครับผมถ้ามัดเป็นคู่อย่างนี้ปีกโรลเลอร์นะครับคู่ละ100นะครับผมส่วนปีกค้างคาวก็คู่ละ80 บาทนะครับผมส่วนยกเส้นอย่างนี้ก็คู่ละ100นะครับผมถ้ามัดได้ก็ซื้อไปมัดเองนะครับผมก็จะประหยัดนะครับผมซื้อเชือกไปด้วยเชือกกับเม็ดละ20 บาทอย่างเงี้ยครับผมก็ไปมัดได้วิธีการมัดในช่องเราก็สอนนะครับผมส่วนช่องทางการติดต่อก็ขึ้นข้างๆนี้นะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมโอเควันนี้พยายามทำให้เป็นคลิปสั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป